ทุกคนคะมาบอกเคล็ดลับหุ่นดีหุ่นสวยหุ่นเป๊ะหุ่นปังนะคะมีคนถามเยอะมากเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะที่นะคะอายุเยอะแล้วอายุสามสิบห้า สามสิบหกแล้วนะคะแต่ว่าหุ่นดีหุ่นเป๊ะอยู่นะคะแล้วก็นะคะคือเห็นแบบว่าทานเยอะมากนะคะแต่ไม่อ้วนนะคะน้ำหนักเท่าเดิมนะคะแต่ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าเมื่อก่อนนะคะพี่วานะคะกินนะคะเยอะมากค่ะกินจนน้ำหนักสี่สิบเก้าเหลือนะคะสี่สิบเก้าเกือบห้าสิบแล้วนะคะเออนะคะใกล้จะเป็นหมูแล้วนะคะแต่ตอนนี้ค่ะกลับนะคะมาเป็นนางฟ้าเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเรามีนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะซึ่งพี่วาก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ที่ทานอยู่ทุกวันค่ะทุกคนกาแฟค่ะนะ เอส เอ็ม กาแฟ Sm โกโก้ค่ะ Sm ชานมค่ะคือพี่วาจะเป็นคนที่ชอบทานนะคะชานมกาแฟโกโก้ตามท้องตลาดอยู่แล้วทำไมถึงนะคะอ้วนแล้วก็รู้สึกว่าวูบวาบนะคะทำไมอะคะเพราะว่ามันเริ่มจะเป็นความดันเลยค่ะทุกคนดันทุรัง <laughs> ไขมันในเลือดอะไรประมาณนี้เนาะเออเราเวลาเราไปเช็คร่างกายนะคะเราจะรู้ค่ะค่าเลือดของเรานะคะกินกาแฟตามท้องตลาดเราแค่เปลี่ยนการกินค่ะนะคะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ค่ะจากกินแบบเดิมๆน้ำตาลแปดเก้าช้อนอะไรประมาณนี้นะคะก็หันมาทานที่นะคะผลิตภัณฑ์ที่ไร้น้ำตาลอย่างชานมกาแฟโกโก้นะคะของเราไม่มีน้ำตาลค่ะใส่ครีมเทียมเป็นถั่วเหลืองนะคะอืม มะเร็งความดันเบาหวานนะคะ ช่วยในเรื่องของนะคะคนที่เป็นมะเร็งความดันเบาหวานนะคะทานชาชาไทยค่ะเขาจะมีนะคะตัวสารที่นะคะเออช่วยเขาเรียกว่าเผาผลาญช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยให้เบาบางลงนะคะเออจากคนที่เป็นหนักก็เบาบางลงอะไรประมาณนี้นะคะเออใบก็ว่าชงกันไปค่ะนะคะชงค่ะชงเป็นคนที่ชอบชง ชงกาแฟนะคะแก้วแสนล้านค่ะ จะเป็นคนที่ชอบทานชาไทยค่ะนะคะชาไทยมีคอลลาเจนเปปไทด์ทำให้นะคะทานแล้วผิวดีผิวสวยผิวใสด้วยนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวพี่วาก็จะใส่กาแฟไปนิดนึงนะคะใส่กาแฟเนาะกาแฟนะคะเป็นซองเก่านะพี่พี่ฟังค่ะซองใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะกล่องใหม่กับซองใหม่นะคะอันนี้ก็คืออันเก่านะคะพี่วาก็นะคะฉีกค่ะ ฉีกแล้วก็เทค่ะใส่แก้วค่ะด้วยน้ำร้อนค่ะ อร่อยที่สุดค่ะพี่วาจะทานกาแฟน้อยๆเนาะเพราะว่าพี่วันไม่ค่อยชอบทานกาแฟนะคือเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกชอบนะคะแต่ว่าเอ่อทานกาแฟแบบน้อยๆเบาๆบางๆนะคะ ไม่เยอะกาแฟของเรานะคะมีนะคะส่วนผสมของโปรตีนด้วยนะคะทานแล้วทำให้นะคะกระชับสัดส่วนทั้งร่างกายของเรานะคะให้ดูดีหุ่นเป๊ะหุ่นสวยนะคะฟิตกระชับนะคะ firm นะคะนี่นะคะไม่มีคำว่าหย่อนคล้อยนะคะยิ่งกินยิ่งหน้าเด็กนะคะยิ่งกินยิ่งดูเด็กค่ะนะคะเออออร่าจากภายในสู่ภายนอกนะคะกล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะใครสนใจนะคะก็ทักส่วนตัวได้นะคะวันนี้ไปทานกัน อืม สุดยอดอร่อยที่สุดเลย